ปี กี่อ่า
ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้ว
เดี๋ยวแล้ว
สิบวิสิบวิ สิบวิ
เอาสิวิแล้วพี่
สิบวิ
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 ห้า สี่สามสองหนึ่ง
แปด
อ้าว
ศูนย์
Happy New Year
เย้
โอ้โอ้แถวบ้านผมโอ้โอ้โอ้
โอ้ โหมันยิงกันแล้วไม่ใช่
<laughs>
ยิงกันแล้วยิงกันแล้ว ถ่ายเลยถ่ายถ่ายติดคุณด้วยเลย
แจ้งแจ้งข่าวสาร
ทำไมใส่ชุดดำอ่ะ
ก็ดำอยู่แล้วอะ ถอดก็ได้
Happy birthday
<laughs>
Happy birthday
อือฮึ พี่อู้ถ่ายคลิปหรือเปิดไมค์แย่จัง อ่าไม่มีเสียงอีกแล้ว
ผมมี ผมได้ footage แล้ว
มีมีแต่เสียงคนอื่นนะคุณแต่ไม่มีเสียงผม
เออ เนี่ยคุณ ตรงด้านหน้าด้านหน้าเกาะสวยนะแต่พอพอไปแบบหลังประตูนี่ไปอ่ะไอ้เหี้ยเข้ามาบล็อกเพียบเลย
อ่าฮะ เออ
เข้ามาบล็อกกับเหี้ยอะไรไม่รู้
ตรงกลางนี้
ปอ ไอปออยู่ไหมล้น
เหี้ย ปีใหม่
ปีใหม่อะ
ปีใหม่
ไปสร้างอีทีใหม่
ค่อยเหี้ยเลย
อ๋อไอโล
<laughs>
ค่อยเหี้ย หลุดเกมเลย
เออ
หลุดเกมเลยกู ไอ้เหี้ยปีใหม่เนี่ย
หมดเกมเลย
ปีใหม่นัดได้คอมใหม่